ช่วงนี้คือช่วงดังพีทีเด็ดครับ
วันนี้ทีเด็ดของน้องพีทีเด็ดมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูสักทีหนึ่ง
เล่นมายากล
แสดงว่าเป็นคนชอบกลใช่ไหม น้องพีเป็นคนชอบกลหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละกล
กลไหน
เล่นแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมายากล
เล่นมายากล
มายากลอันดับหนึ่งของโลกก็คือเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
นี
ไม่แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เป็นเด็ก
่
โอ้โห
อ๋อเป็นมายากลเด็ก
เด็กก็เล่นกลได้
เด็กนะครับพี่ชาแนลกับพี่ใบเฟิร์น
เชิญเข้ามาเลย
เชิญค่ะ
ครับ
เชิญ
เดี๋ยว
ครับ
เขาไม่ใช่ใครเขาคือ ลิซ่า
ลิซ่า
มา
เชิญ
เชิญคุณชาแนลข้างหน้าค่ะ
คือให้แสดง
มาทุกคนเลยพร้อมนะครับ
อะไรเนี่ยอธิบายด้วย
อยู่มุด
ดูนะคะ กระดาษเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไม่มีอะไรนะครับ
นับ1 2 3อะไรจะเกิดขึ้นว้ายมหัศจรรย์
พบกับมายากลชุดที่2เลยครับ
แสดงอะไรคะ
แสดงกล่องวิเศษ
กล่องวิเศษนี่เป็นกล่องเปล่าๆ
กล่องธรรมดาไม่มีอะไรที่ต่าง
ไม่ใช่เอาเงินมาใส่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวนะให้ลูกนะมีลูก
พี่ลองขอเงินหน่อย
ขอเงินหน่อย
5 บาท
อ่ะ
5 บาท
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
มันวิเศษตรงไหนเนี่ย
ก็ดูสิดู
ลองดูสิ
น้องใบเฟิร์น
ว่า มันเอาออกได้เปล่า
พี่ยืนตรงนี้ลูก
เอาออกได้ไหมไหนลองเขย่าลองอะไรต่ออะไรสิ
เขย่าสิคะออกไหม
เขย่าเอาคว่ำหน้าคว่ำหลัง
คว่ำลงหล่นไหม ไม่หล่น
แล้
ออกไม่ได้
วจะดึงออกยังไง
ไหนลองดูนี่ดึงออกยังไง
ถ้าอย่างนั้นให้เลยถ้าดึงออกให้ได้
ดึงออก ได้ไหมคะ
เอาค้อนทุบจะง่ายกว่า
ได้ไม่ได้ ทำลายกลเขาอีก ไม่ได้
ไม่ออกไม่
ออก
เอาไปสิ
ได้
แล้วทำยังไงได้
หนึ่ง
โอ้โห
แค่นี้
เดี๋ยว แค่นี้เหรอคะ ไอเราก็คิดว่าเหรียญ5 หาย
คุณลิซ่าทำสิคะคุณลิซ่า
ทำได้ไหมลิซ่า
นี่ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
เอาออก
เอาออกยังไง
ก็เอาถอดมาออกสิ
อ๋อนี่อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่
แล้วก็ถอดออก
อ้าว อย่าไปบอกอย่าไปบอก
จะพังเดี๋ยวพัง
ทำยังไงคะ
ตรงนี้
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยใครเล่นมายากลช้าขนาดนี้นะบอกตรง
ออกได้
เร็ว
ว้ายมหัศจรรย์พันลึก5 บาทนี้ลิซ่าขอค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาของเด็กเขา
ชุดนี้ครับท่านผู้มีเกียรติท่านอย่ากระพริบตาอ้าว อย่ากระพริบตาจะเอาลูกแดงๆเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่มีลูกแดงๆอยู่นี่จะเอาลูกแดงๆออกไปใช่ไหม
แล้วใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วก็จะเอามาใส่ นะแล้วก็มี
โอ้โห
เดี๋ยว
อะไร
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เอาเหรอ
เขาอธิบายก่อน
เล่นแล้วเล่นแล้วนี่
ว่าเดี๋ยวลูกแดงๆนี่จะหายไป เอาให้หายไปก่อนลูกหยิบออกไป
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะแดงอยู่
เปิดดูนี่มีไหม
หายไปแล้ว
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเอามาใส่อย่างเดิมได้ไหม
ปิดฝาแล้วเอาลูกแดงๆมาใส่ไปเปิด
ปิดปุ๊บหยิบออกมา ปั๊บแล้วก็เปิด
นี่
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
เปิด หาย ปึ๊บปึ๊บ อยู่ ไหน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 ลองดูโอ้โหมันเล่นยากนะเนี่ย
อยากเล่นกับเขาบ้าง
โอ้ยจะลงไปในกล่องบล็อก
อ๋อมีสองชั้น
ไหนล่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนู้นไป
จากนี้
ตอนนี้
ท่านจะมาแพ็บ
มาพบ วิโฆษกอะไรรู้ตลกตลก เอาอีก ถึงเวลาที่ท่านลอยคอ
ช่วงเวลา
รอคอย
รอคอย และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เดี๋ยวก่อนนะคะน้องพีลักษณะเครือข่ายจะล่มค่ะ
อาจจะล่ม
เชิญพบกับน้องใบเฟิร์นเต้นแจ๊ส
เอาละค่ะวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะน้องใบเฟิร์นมาเต้นให้เราดูนะคะแล้วก็น้องชาแนลนะคะ
Channel
โอ้
มาเล่นกล
ใบเฟิร์นเมื่อกี้นี่ก็พุงกระเพื่อมเลย
นี่ ไปแซวน้องเขา
ทางรายการเราก็มีเป็นซีดีการ์ตูนน่ารักน่ารักเรื่องแก้วหน้าม้ากับไก่ทองให้สุภาพสตรีเลือกก่อน
ครับผม
ชอบเรื่องไหนคะ
เรื่องไหนคะ
แกหน้าม้า
ชอบแก้ว ไม่เอาสิหน้าเราก็เหมือนอยู่แล้ว
ว่าน้อง
เหมือนนางเอก
เดี๋ยว
อ๋อ
ชอบเรื่องไหนคะ
พี่จะเอาแก้วหน้าหมาละครับ
เป็นหน้าเป็นม้าเหรอเนี่ย
หมา เอาเรื่องไหนคะอ้าวรับไปค่ะ
เรื่องนี้รับไปเลยครับ
ส่วนน้อง
ชาแนล
Channel
ชาแนล รับไก่ทองไป
ไก่ทองไป
ค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้เวลาเฉลยนะครับคำตอบของ SMS ทีเด็ดแล้วนะครับขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลจากทางรายการของเรา
เนี่ยไก่ทองไก่ทอง ช่องสาม
ครับ
นะครับตรวจสอบได้เลย
ดูนะครับ
ทางรายการ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าขอบคุณมากๆสนุกมากๆเลยนะคะเด็กๆของเราในวันนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะคะแล้วก็อยากจะส่งเรื่องราวเด็ดๆมาให้เราได้ทราบกันก็ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะตามไปตะลุยถึงที่เลย
ครับ ครับ เวลาทางรายการนะครับหมดลงแล้วนะครับ
ก็จะ
ต้อง
ครับ
ก่อนจากกัน
ให้พี่ป้องเหน่ง
ก็เขาบอกว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงครับ
คำคม
ยังไงก็ยังมีกางเกง
ไม่ใช่
ใช่
อยู่
เสียแข็งกัดเดี๋ยวเสียเสื้อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย งงว่ะ
เอาละค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะไว้พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะสำหรับเสาร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ตะลุยเรื่องเด็ดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ใครไม่รู้เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง